ท่านผู้ชมฮะถ้าพูดถึงเรื่องวัดวาอารามเนี่ย
ค่ะ
เวลาเราไปท่องเที่ยวเข้าไปกราบไหว้พระกันเนี่ยนะฮะท่านลองสังเกตนะฮะถ้ามีเสาที่เป็นรูปหงส์
ค่ะ
หรือว่าเป็นธงหงส์อะไรลักษณะแบบเนี้ยนะฮะหรือว่าจะไปตามชุมชนอะไรต่างๆถ้ามีลักษณะของธงหงส์เนี่ย ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นชุมชนชาวมอญนะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
วัดมอญเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะในเมืองไทยเองเนี่ยมีอยู่ประมาณ397 วัดกระจายอยู่ใน 39 จังหวัดทั่วประเทศนะฮะที่มีชุมชนคนมอญอาศัยอยู่นะฮะประเทศไทยเราเนี่ยที่เราพูดกันมาว่าเป็นพหุสังคมวัฒนธรรม
ค่ะ
ก็คือประกอบด้วยผู้คนจากหลากหลายเชื้อชาติหนึ่งในนั้นที่อยู่กันเยอะกระจายกันในหลายพื้นที่ก็คือคนมอญหรือว่าคนรามันนะครับท่านผู้ชมฮะแม้แต่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็มีหลายวัดที่เป็นวัดมอญนะโดยที่เราไม่ทราบว่าอ้าวเหรอนี่คือวัดมอญเหรอ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะอย่างเช่นวัดชนะสงคราม
ค่ะ
วัดสามพระยา วัดสุธรรมวดีวัดบางกระดีแล้วก็ยังมีอีกหลายวัดเลยนะครับแม้แต่ข้าราชการระดับสูงหลายคนของไทยเราเนี่ย
ค่ะ
ไปสืบเชื้อสายเนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ยนะฮะท่านก็เป็นคนมอญเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมฮะวันนี้เพราะฉะนั้นเราก็เลยคุยเรื่องนี้กันสักนิดหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของมอญเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ อืม
กับผู้แทนของมูลนิธิรามันรักนะฮะมาฟังกันว่ามูลนิธินี้เนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างทราบมาว่าทางมูลนิธิเนี่ยเพิ่งจะไปเชื่อมความสัมพันธ์กับองค์กรศาสนาที่ประเทศพม่าด้วยนะฮะวันนี้เราพูดคุยกับเลขานุการมูลนิธิรามันรักนะฮะคุณอุทัยมณีครับเรียนเชิญครับพี่มหาครับ
สวัสดี
สวัสดี
เรียนเชิญ
ครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดี
พี่มหาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เขาเรียกกันพี่มหาเนาะ
ครับก็เป็นมหาครับมหาของแท้ครับไม่ใช่มหาจำลอง
มาจาก หมายถึงเพิ่ง <chuckles> สึกมานานแล้วหรือยังไงคะ
ศึกมานานแล้วครับศึกมาตั้งแต่ปี46แล้ว
อ๋อ
เพิ่งสึกมา10 กว่าปี
อะ
เกือบ20 ปี
แต่ว่าบวชเป็นพระมายาวนาน
ยาวนานมาก
ค่ะ
ทางพระทางเณร15 ปี
โอ
โอ
ครับเรา
้
้
ออกมาก็ทำงานสื่อมวลชนเหมือนเรานี่แหละอยู่ช่อง 11
อ๋อค่ะ
เห็นว่าตอนนั้นพี่ก็เกือบจะไม่สึกเหมือนกันเพราะว่าไปสอบปริญญาอะไรแบบจริงจังเลยล่ะ
อยู่ช่อง จริงจังครับตอนนั้นเราสอบประโยค8นี่สอบยาก
อืม
สอบไม่ได้ สอบไม่ได้สอบไม่ได้ก็ท้อก็ไม่ได้เรียนต่อ เรียนต่อไปเรียนทางโลกเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโท
อ๋อ
แล้วก็ลาสิกขาออกมา ลาสิกขาออกมาก็ไปทำงานอยู่ที่ช่อง11รายการกรองสถานการณ์สมัยก่อนเนาะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มาทำอยู่13 ปี
เป็นสื่อนะ
อืม
สื่อเป็นสื่อเหมือนเรานี่แหละ
เห็นว่าพี่มหาเนี่ยเพิ่งกลับมาจากพม่าด้วย
ครับก็เราไปเชื่อมความสัมพันธ์ที่จริง เราก็ไปกระชับความสัมพันธ์มากกว่าเพราะจริงเรารู้จักเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ผมไปกับมูลนิธิพระศรีสุทธิเวทีด้วยอีกมูลนิธิหนึ่งซึ่งมูลนิธินั้นผมก็เป็นเลขาอยู่ ก็ไปเชื่อมแล้วเรานำพระแก้วมรกตไป
อ๋อ
อืม
นะพระแก้วมรกตไปเพราะเนื่องจากว่าคนมอญที่พม่าหรือคนพม่าเองเนี่ยเขาก็เคารพนับถือพระแก้วมรกต
เดี๋ยวพระแก้วมรกตไม่ใช่ที่วัดพระแก้วใช่ไหม
ก็จำลอง
อ๋อเป็นองค์จำลองมา
อ๋อเป็นองค์จำลอง
ไป เราก็ บูชาไปแล้วก็ไปถวายที่ย่างกุ้งเป็นพุทธสมาคมมอญเมืองย่างกุ้ง
อืม ครับ
แล้วก็เราของเราก็มูลนิธิรามาลักษ์ก็ไปเชื่อมความสัมพันธ์กันไปพบปะ
อืม อันนี้ไงเป็นภาพนี้
ครับ เนี่ยเราไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เอง
อย่างพระสงฆ์เนี่ยนี่ก็เป็นพระมอญ
พระมอญครับนี่พระมอญเท่านั้นเลยเป็น พระเถระผู้ใหญ่ที่เมืองย่างกุ้ง
อืม
ครับส่วนพวกนั้นก็เป็นพวกคหบดีพวกคนมีกระตัง
อ๋อ ครับ
อันนี้น่าจะเป็นเดี๋ยวจะเล่าต่อ
ค่ะ
เออๆๆอ๋อ
ไอเจดีที่อยู่ในเมืองไทยตรงนี้นะครับ
อืม
ซึ่งที่พี่ไปพม่าเนี่ยพี่ไปในนามของมูลนิธิรามันรักษ์
ใช่ครับเป็นมูลนิธิรามาลักษ์
ซึ่งพี่ก็เป็นคนมอญ
เป็นมอญนะเป็นมอญ
อ๋อค่ะ
เออ
100%
ที่ไหนครับ
พูดได้ผมใส่โยกครับจังหวัดกาญจนบุรี
โอ้ตรงนั้นก็เยอะนะ
เยอะฮะเป็นเขาเรียกว่าไทยใหม่ คือเป็นรุ่นหลังที่อพยพเข้ามานะยังไม่ถึง100 ปีไม่เหมือนกับมอญที่จะอยู่ตามชุมชน หลังวัดอรุณแถววัดสัมพยาหรือ
อืม
ค่ะ
บางกะดีพวกนี้
เก่าเลย
เก่าเลยยังเนี่ยคุณยายวัดใหม่ยายแป้นเนี่ย
อืม
เดิมนี่เป็นชุมชนมอญแล้ววัดนี้เป็น ของมอญ
อืม
ครับสร้างเจดีย์นี่สร้างมา252 ปีแล้ว
โอ้แล้วของพี่มหานี่ถ้าดูไปตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษนี่เข้ามาไทย
นานมาก
ตั้งแต่ยุคไหนยังไงฮะเนี่ย
ผมไม่ถึง100 ปี
อ๋อไม่ถึง100 ปี
ไม่ถึงผมยุคจังเขาเรียกว่าไทยใหม่
อืม
ไทยใหม่
ไทยใหม่หมายถึงว่าเป็นคนไทยเพิ่งได้สัญชาติประมาณ
อืม
อ๋
เนี้ย
อ๋
เขาเรียกว่าไทย
อ
อ
ใหม่ พวกนี้แบบไม่ได้อพยพมาเมื่อ
แล้ว
200-300 ปี
โอ้ยถ้า200-300 ปีตอนนั้นก็ถ้าเป็นพื้นที่เก่าของมอญจริงๆก็กรุงหงสาวดีไหม
ใช่ครับกรุงหงสาวดีมอละแมงเนี่ยเป็นรัฐมอญปัจจุบันนะเป็นเมืองหลวง
ของพม่าไหมคะใช่ไหมคะแต่
เขา
ปัจจุบันอยู่พม่า
ประมาณปัจจุบันอยู่พม่าถูกไหมคะ
ใช่ครับปัจจุบันก็คือประเทศเมียนมา
อา
อืม
เป็นรัฐมอญ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับซึ่งเป็นรัฐมอญก็คือส่วนใหญ่ก็เป็นคนมอญที่อยู่
อ๋อ
ครับเราก็อยู่ในนี้เราก็ไปแจกของที่ชายแดน เมืองที่รามาลักษ์ไป 5-6
เออ
อ๋อ
ครั้งโอ้บางทีรถคว่ำรถคว่ำ
โอ้โฮ นี่ที่ไหนครับเนี่ย
ไอ้ที่นี่เราไปเข้าไปที่ทางสังขบุรีครับ
อ๋อค่ะ
ชายแดนใช่ไหม
ชายแดนครับเราก็ไปตอนนั้น เราแจกประมาณ 6-7 ครั้งอะครั้งหนึ่งประมาณ 5-6 แสนนะแล้วคนรถประมาณ30 คันไปกันแบบนี้ฮะ
อัน
โอ้โฮ
ทางวิบาก
นี้คือแจกอะไรคะแจกเป็น
แจกพวกข้าวสารพวกอาหารแห้งพวกเสื้อผ้าพวกทุนการศึกษาให้นักเรียนที่ยากไร้ยากจนนะครับ
อันนี้คือฝั่งไทยหรือฝั่งนู้นครับ
อ๋อ
อันนี้
หรือว่าเราก็ทำคู่กันน่ะแหละ
นะ ที่จริงมันก็ชายแดนแต่เราข้ามฝั่งไปนะเราอันนี้อยู่ฝั่งไทย
ค่ะ
แถวสังขบุรี
อ๋อ
ครับ
อ๋อเพราะตรงนั้นเป็นชายแดนตรงนั้นก็ชุมชนมอญหมด
ชุมชนมอญชุมชนกะเหรี่ยง ไทยไปอยู่เยอะครับ
เราไม่ได้ซีเรียสเราก็ช่วยกันหมดน่ะแหละ
อ๋อไม่เราไม่เลือกเรา
เออใช่ไหม
หัวใจดังพระโพธิสัตว์
อันนี้คือไปแจกในนามของมูลนิธิรามันรักษ์ใช่ไหม
อืม
ใช่ครับมูลนิธิรามารักษ์นั้นเราไปแจกอันนี้เราข้ามฝั่งนี่เราข้ามฝั่งพม่าแล้ว
คะ อ๋อ ค่ะ
อ๋อข้ามไปแล้ว
แต่ในการข้ามฝั่งพม่าเนี่ยเราต้องมีจุดประสานนะหมายถึงว่ามันจะมีไทย
อืม
เขาต้องดูความมั่นคงของพวกเราเราต้องประสานกับทหารไทยก่อนนะ
ค่ะ
ครับ
อา
แล้วก็จะมีพวกทหารมอญทหารพม่าคอยดูแลเรา
ช่วยกัน
ช่วยกันช่วยดู
คือเข้าไปโดดๆไม่ได้นะไม่ใช่นึกอยากจะแจกเดินเข้าไปแจกขับรถเข้าไปแจก
ไม่ได้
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 ใช่ครับถ้าเราไม่ใช่คนท้องถิ่นเนี่ยอย่าเสี่ยง
อาค่ะ
อ๋อเพราะมันมีจุดผ่านแดนอะไรด้วยใช่ไหม
ครับเนี่ยประธานมูลนิธิรามารักษ์ท่านก็
ค่ะ อ
อ๋อ
ไป
อ๋อพระท่านก็ไปด้วย
ืม
ท่านประธานใช่ครับท่านก็ไป
เอ้ยมูลนิธินี้ดำเนินการโดยฆราวาสหรือพระหรือยังไงฮะ
คือเดิมทีเนี่ยผมตั้ง เล่าก่อนว่ามูลนิธิมีความเป็นมาประมาณ2545เนี่ย
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นผมเป็นพระอยู่ผมเห็นว่าพระภิกษุเด็กๆยากจนตามแนวชายแดนซึ่งเป็นคนมอญเนี่ยบางทีก็
ครับ
จบมาก็ไม่ได้เรียนหนังสือไม่ได้ต่อ แล้วก็เราเห็นว่าเอ๊ะมันน่าเราอยากจะสร้างศาสนาทายาทรักษาหนึ่งรักษาความเป็นมอญสองรักษาวัดมอญรักษาวัฒนธรรมประเพณีมอญ
โอเค ครับ
เราก็ไม่รู้จะช่วยเหลือเขายังไงแล้วบางคนไม่มีสัญชาติ
อืม
ลำบากในการที่จะไปต่อสมัยก่อนนะจะไปต่อหรือจะไปอยู่วัดไทยก็ลำบากเราก็เอาไปจับมาบวชแล้วก็ไปฝากไว้กับเจ้าอาวาสที่เรารู้จัก
เออเออเออ
แล้วก็ฝากเพื่อนๆก็ให้มาเรียนและตอนนี้ก็ได้สัญชาติหมดแล้ว แล้ว
อืม
อืม
ตรงนี้ผมก็ยังทำอยู่นะตอนนี้มูลที่เรามารักอยู่
ครับ
เราเลี้ยงพระภิกษุสามเณรไม่ใช่เลี้ยงเขาเรียกว่าอะไรอุปถัมภ์พระภิกษุสามเณรไว้เกือบ
ค่ะ
อืม
20 รูปนะ
อืม
อืม
ตอนนี้ก็ยังอยู่
เอ้ยเรื่องที่พี่เล่าเมื่อกี้นี้ที่บอกว่าเด็กๆตามแนวชายแดนบางทีเขายากจนอะนะเพราะว่าเขาก็อยู่ในพื้นที่ห่างไกล
ก็เนี่ยดูนะ ใช่
แล้วบางทีจะเข้าถึงการศึกษาเนี่ยยากก็ต้องอาศัยการที่ไปบวชแล้วก็ไปเรียนที่วัด
ใช่ครับ
ปัจจุบันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่อะฮะ
ปัจจุบันถ้าตามแนวชายแดนจริงๆอะนะ
ดีขึ้นแล้วมั้ง
คือถ้ามีสัญชาติไม่มีปัญหารัฐไทยให้โอกาส
โอเค เออ
แต่บางคนไม่มีสัญชาติไง
อ๋อ
อืม
บางคนไม่มีสัญชาติใช่ไหมแล้วก็พ่อแม่ก็ย้ายถิ่นฐานบ่อยๆ
อืมอืม
ค่ะ
แล้วคุณจะทำยังไงมันก็ต้องมีองค์กรใดองค์กรหนึ่งเป็นตัวเชื่อม
อืม
เป็นตัวประสานเป็นตัวให้โอกาสเขาคือรัฐไทยก็ให้โอกาสอยู่แล้วแต่บางทีเขาเข้าไม่ถึง
ครับ โอเค
อืม
บางทีเขากลัวใช่ไหมครับต้องมีคนอย่างพวกเราเนี่ยซึ่งเป็นพูด
อืมอืมอืม
ภาษาเดียวกันวัฒนธรรมเดียวกันบอกว่า
เออเออ
อา
คุณมาเหอะมาอยู่ในประเทศไทยเราส่งเรียนนะเราอยู่เดี๋ยวเช่นเราฝากวัดอรุณเราฝากวัดราชบูรณะวัดยานนาวาอะไรนะเราส่งจนจบปริญญาตรีเลยคุณมาเลย
แต่เขาต้องบวช
ต้องบวช
ดอันนี้ก็หมายความว่าถ้าเป็นผู้หญิงไม่ได้
อืม
ผู้หญิงไม่ได้ใช่เฉพาะ
ได้เฉพาะผู้ชายอ๋อ
เออ
ผู้ชาย
เพราะบวชก็คือบวชเรียนเป็นสามเณร
เบื้องสามเณรเบื้องต้นสามเณรก่อน
อ๋อค่ะ
เอ้ยก็เหมือนพี่ตอนเด็กๆอะสิ
ใช่ผม เดินตามรอยผมเลยผมเนี่ยเป็นคนแรกๆนะ
อืม
ที่เจ้าคุณขวัญพระศรีสุทธิเวทีวัดอรุณราชวรารามตอนนี้
อืม
ค่ะ
ท่านเอามาเรียนตอนนั้นเราก็ไม่เรามืดแปดด้านนะ
อืม
เราไม่รู้จะทำยังไงเราก็เลยบอก พ่อแม่เราแล้ว ครูบาอาจารย์ที่เราบอกให้ไปบวชเถอะ ถ้าคุณอยู่แบบนี้คุณก็เป็นชาวไร่ชาวนาดีไม่ดีไปเป็น ชีวิตแล้วมันไม่แน่นอน ก็เลยไปบวช
อ๋อพี่ก็ยากจนเหมือนกันอยู่ในครอบครัว
โอ้ย ติดลบ
ชายแดน
ใช่เสยโยกอะ
อืม
ชีวิตติดลบอะลูกชาวไร่ชาวนาแ
โอเค
ค่ะ
ละส่วนใหญ่นะพระเณรเนี่ย ไม่ใช่พ่อพี่
อืม
90% แม้แต่สมเด็จปัจจุบันอะ 90 90 99% อะมาจากเด็กยากจนนั่นแหละ
อืม
อืมอืม
แต่ว่าเมื่อบวชเรียนแล้วมันก็เหมือนกับมันเป็น วัฒนธรรมเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะขยับตัวเองขึ้นมา
คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นนะ
ใช่
ค่ะ
ได้
เริ่มต้นจากการศึกษา
การศึกษาสำคัญที่สุด
แล้วก็โอกาส
อืม
โอกาส
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมอืมคือตรงเนี้ยพี่ก็ทำตรงเนี้ยสานต่อเพราะเรารู้ไง
สามต่อ เรารู้ไงเรารู้ช่องทางอยู่แล้วว่ามันต้องเดินโอกาสคุณในชีวิตไม่มีนะคุณมีเส้นทางเดียว
ใช่ไหมเออเออ
ครับอันนี้เราไปจัดมหาสงกรานต์รามันสรานลมปลัดกระทรวงวัฒนธรรม
ค่ะ
เราก็ไปจัดเราจัดเยอะฮะ
อืมอืมอืม
ครับเนี่ยวันที่ 28 เนี่ยเราก็จะจัดงานสวดพระปริตมรที่จังหวัดลพบุรีซึ่ง
ครับ
อ๋อ
เราได้รับเกียรติจากท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านสุทธิพงษ์จุนเจริญไปเป็นประธานให้
ค่ะ
อืม
ครับแล้วก็เราเชิญเรานิมนต์พระราชาคณะ
ครับ
มาสวดแล้วเราจัดที่ วัด โรงเรียนวินิต 2ซึ่ง
อืม
เจ้าคณะจังหวัดท่านดูแลอยู่ท่านก็เมตตาให้สถานจะให้สถานที่ให้
ที่ลพบุรีเนาะ
ที่ลพบุรีครับ
ค่ะแล้วพระปริตมอญนี่เป็นมายังไงคะ
พระปริตมรเนี่ยมันมีความสำคัญก็คือว่ามันเป็นในพระราชสำนักปัจจุบันก็สวดอยู่นะครับมันเป็นการปัดเป่าพยาอันตราย
ค่ะ อ
อืม
ืม
ทุกวันพระทุกวันนี้ยังจัดอยู่แล้วก็เป็นพระภิกษุมอญ
ค่ะ
ไปสวดแบบรามัญ
ครับ
ครับตอนนี้ก็ที่วัดตองปุวัชนะสงครามนั่นแหละที่ว่าเนี่ย
เออเออเออ
เจ้าคุณมณฑลท่านก็
ค่ะ
ไปสวดอยู่ที่พระบรมมหาราชวัง
เอ๊ะสวดแบบมอญกับสวดพระปริตแบบไทยต่างกันเหรอพี่
ก็ทำนองเดียวกันภาษาบาลีเดียวกันแต่ว่าเสียงมันสำเนียงมันอาจจะต่างกัน
เออ อ๋ออาจจะเพี้ยนๆนิดนึง
อ๋อ
ใช่ครับเหมือนคนจีนกับคนไทยมาสวดกันครับ
ใช่ไหม
อ๋อ
เนี่ยเราก็
อ๋อ
เนี่ยนี่พระพุทธรูปที่เราไปมอบให้เมื่อเร็วๆเนี่ย
ที่บอกที่เพิ่งไปย่างกุ้งมา
ครับครับ แล้วก็หลังจากสวดพระปริตเสร็จ
อืม
วันที่ 28 เสร็จใช่ไหมครับ
ครับ
มูลนิธิรามารักษ์ก็จะ เชิญคนพวกเนี้ยที่พระที่เป็นฆราวาสและพระภิกษุเนี่ยมาประชุมงานวิสาขบูชาโลก
ครับ
วันที่ 1 วันที่ 2 ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
อืม
แล้วก็ที่ตึก UN นะครับวันที่ 2
อืม แต่พระที่พี่บอกพี่จะนิมนต์มาเนี่ยเป็นพระมอญแต่ว่าที่อยู่ในวัดที่ประเทศไทยเนาะ
ไม่ฮะอ๋อที่สวดพระปริตใช่ไหมครับใช่ครับ
เออ
อย่างวัดอาสาสงครามวัดวัชนะสงครามวัดบึงลาดสวายตัวเนี้ยนะวัดบางกะดี
อ๋อค่ะ
แต่เป็นที่เป็นวัดมอญทั้งหมด
เป็นวัดมอญทั้งหมดเลยเพราะท่านสวดมอญได้
โอเคโอเค โอเค
ที่อยู่ในประเทศไทย
ท่านพูดมอญได้ใช่ครับ
อ่ะแล้วคนที่ไปร่วมฟังต้องเป็นคนมอญไหม
อืม
อ๋อไม่ฮะกดได้ทั่วไป
ใครก็ได้
ใครก็ได้ใครจะสนใจก็ไปร่วมก็โทรมาได้เลยครับแล้วก็เราก็จะบอกสถานที่ให้หรือเราจะ
อืม
อืม
บอกพิกัดให้ใครก็ไปร่วมได้
เอ้ย
ต้องเตรียมตัวอะไรยังไงไหมคะไปใส่อะไรไปไปปกติ
แต่ อืม
ก็ใส่ชุดสุขภาพ
ได้เลย
ชุดสุภาพไป
อ๋อ
สุภาพไปก็ธรรมดาครับ
แต่
ค่ะ
ไม่มีอะไร
ผมว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ไปแยกอะไรกันแล้วเนาะ
ก็ไม่ยากไม่
เนาะเพราะว่าฉันคนไทยฉันคนไทยเชื้อสายมอญผมว่าเดี๋ยวนี้
พอนั่งไปก็กลืนๆกันหมดแหละ
ไม่
อยู่กันเป็นร้อยปีแล้วอะ
เพราะว่า
ใช่
เรามีสถาบันพระมหากษัตริย์
ค่ะ
มันจะทำให้เรามีจุดศูนย์กลางมันทำให้ความเป็นไทยของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าคนจีนคนอินเดียเรามีจุดศูนย์กลางไงแล้วเราก็จะอยู่ร่วมกันด้วยความผาสุก
อืม อืม ใช่ถูกถูก ถูก
ผมคิดว่านะไอ้ตรงนี้สำคัญ
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็เรียกคนไทยเหมือนกันหมด
แล้วคนไทยเขาไม่แบ่งแยก
ใช่ไหม เออ
ว่าจะว่าเป็นคนคริสต์คนพุทธคนอิสลาม คือรู้แต่ว่าเขาไม่แบ่งแยก
อืม ถูกต้อง
ในความเป็นจริงอะนะเขาไม่แบ่งแยก
ใช่
พี่มหามีอะไรอยากจะฝากถึงสังคมหรือฝากถึงคนมอญในประเทศไทยบ้างไหมคะ
อืม
ครับอีกนิดเดียวเนาะ
อืม
วันที่ 4 ผมจะมียกฉัตร
ค่ะ
อืม
มอญอีกที่วัดใหม่ยายแป้นที่ว่าเนี่ยนะวันที่
ครับ
วันที่ 4 นี่คือ 4 มิถุนา
4 มิถุนายน
4มีนาครับถ้าใครอยู่กรุงเทพก็ไปร่วมได้นะเรายกฉัตรเราจะมีประเพณีเรามีประเพณียกฉัตรแล้วเราก็เห็นเจ้า พระอาจารย์หันษาธรรมโสท่านเจ้าวาดจะบอกว่า จะเชิญตระกูลณพัทลุงซึ่งเป็นลูกหลานยายแป้นมาร่วมด้วย
อืม
นะครับส่วนที่คุณ ถามเมื่อกี้นี้ว่าจะมีอะไรจะ
ค่ะ
อืม
ส่งท้ายใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราคิดว่าในสังคมใดสังคมหนึ่งเนี่ย
อืม
ไอการอยู่ร่วมกันแม้จะเป็นมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมมีความหลากหลายทางเชื้อชาติเนี่ยไอความรู้สึก ไอความรู้สึกที่ความต่างตรงนี้ผมคิดว่าเราต้องเก็บไว้ในใจอย่าให้เกิดความขัดแย้งหรืออย่าให้มันไปแสดงออกให้มันกระทบต่อจิตใจซึ่งกันและกันนะครับ
อืม อืมใช่ ใช่ อืม
อย่างผมเนี่ยผมเป็นมอญนะแต่ผมไม่เคยไปบอกว่าให้ตัวเองยิ่งใหญ่หรือใหญ่เพราะว่าประเทศไทยก็คือประเทศของเรานี่แหละ
อื อืมถูก
เราอยู่ร่วมกันเราต่อสู้กันด้วยกันมานะครับ
อืมแต่พี่ที่พี่ทำทุกวันนี้ก็คืออยากจะให้เยาวชนคนรุ่นหลังได้รู้ว่ารากเหง้าของตัวเองเนี่ยมาจากไหน
ถูกต้องฮะคือเราอยากให้รู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่บรรพบุรุษเรารักษาไว้อย่างที่ในหลวงท่านพูด
ใช่ไหม อืม
สืบสานรักษาต่อยอด
อืม
เราจะทำยังไงให้มันอยู่คงอยู่ต่อครับเพราะมันเป็นของแผ่นดินน่ะ
เออ
ครับ
เออนะฮะก็เป็นวัฒนธรรมที่สืบต่อกันมาอย่างชุดวันนี้พี่ก็
เต็มตัวเลย
ผมก็งงว่าเอ้ยพี่นุ่งโสร่งแบบนี้ก็เหมือนคนพม่าที่เขานุ่งโสร่งนะ
อันนี้ชุดมอญครับถ้าแบบนี้
ใช่ไหม
อ๋อ
ชุดมอญ
ค่ะ
เออ
สีแดงวันนี้เวลามีงานสำคัญสำคัญมอญก็จะใส่มอญฝั่งนู้นนะเขาจะใส่แบบนี้อันนี้วันนี้พี่นัทเจ้าของรายการ
อืม
เออ
บอกว่าให้มาหาเป็นมอญด้วยเป็นมอญโพธารามพี่นัทบอกให้
<chuckles>
ใส่แบบนี้มาพี่ชอบเอา
ก็คือเต็มยศเลย
ครับ
ก็นุ่งโสร่งเหมือนคนพม่าเนี่ยแหละเพียงแต่ว่าสีกับลาย
ครับ
ถ้าเป็นสีกับลายแบบเนี้ย
ครับ
ก็คือจะเป็นคนมอญ
คนมอญครับคนมอญ
นะฮะฝากเบอร์พี่มหาเอาไว้เผื่อใครอยากจะประสานมูลนิธินะฮะ
ครับ
อยากจะต้องการความช่วยเหลืออะไร
ครับครับ
นะฮะ มีความลำบากอยู่ตามแนวชายแดนแล้วเป็นชุมชนมอญนะฮะก็
ค่ะ
0863449902 พี่มหารับสายเองเลยเนาะ
ครับ ครับครับใช่ครับครับครับ
นะฮะวันนี้ก็มาในนามของเลขานุการมูลนิธิรามันรักนะครับพี่มหาคุณอุทัยมณีขอบพระคุณมากนะครับ
ครับครับสวัสดี
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะ